เหตุการณ์หมีกินคนที่หมู่บ้านซันเคเบสึเป็นการโจมตีของหมีสีน้ำตาลผู้หิวโหย และมันเป็นหมีที่มีความฉลาดมาก มันเป็นหมีตัวผู้ตัวใหญ่ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 ได้โจมตีบ้านเรือนของคนในหมู่บ้านไปจำนวนหนึ่ง และได้สังหารผู้คนไป 7 คน และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน เหตุการณ์นี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นการโจมตีของสัตว์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
รุ่งเช้าของวันหนึ่ง ในกลางเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2458 ได้มีหมีสีน้ำตาลตัวหนึ่ง ได้ปรากฏตัวที่หมู่บ้านซันเคเบสึซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เกิดขึ้นใหม่ ในจังหวัดเทชิโอะห่างจากชายฝั่งตะวันตกของฮอกไกโดประมาณ 11 กิโลเมตร หมีตัวใหญ่ได้ย่องเข้ามาในหมู่บ้าน และเข้าไปในบริเวณที่เก็บข้าวโพดของบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีม้าของเจ้าของบ้านถูกมัดไว้อยู่ใกล้ๆ เมื่อม้าได้เผชิญหน้ากับหมียักษ์ ม้าได้ตกใจร้องลั่นเสียงดัง แต่หมีตัวนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไร มีเพียงแค่หยิบข้าวโพดและจากไปเท่านั้น ในเวลานั้น หมู่บ้านซันเคเบสึเพิ่งตั้งถิ่นฐานใหม่ๆ ใกล้เขตพื้นที่ป่า ดังนั้นการบุกรุกของสัตว์ป่าจึงเป็นเรื่องปกติ ในวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2458 หมีตัวดังกล่าวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งรอบๆหมู่บ้าน ด้วยความกังวลเรื่องความปลอดภัยของคนและม้าในหมู่บ้าน หัวหน้าตระกูลอิเคดะ ซึ่งน่าจะหมายถึงผู้ใหญ่บ้านในสมัยนี้ ได้เรียกประชุมและพูดคุยเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยจากหมีตัวนี้ ต่อมาเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2458 หมีตัวนี้ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในเวลาใกล้ค่ำ ซึ่งเป็นจังหวะที่ชาวบ้านระวังตัวไว้อยู่แล้ว เมื่อพวกเขาเจอมันจึงทำการไล่ยิงหมีตัวนี้ แต่ไม่สามารถฆ่ามันได้ มันได้วิ่งหลบหนีเข้าป่าไป ในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกชาวบ้านจึงได้ออกเดินทางตามรอยเท้าหมีไป และก็ยังพบรอยคราบเลือดตามทางเดิน ซึ่งเส้นทางที่หมีได้หนีไปนั้นเป็นเส้นทางไปสู่ภูเขาโอนิชิกะ แต่พายุหิมะกำลังโหมเข้ามา ทำให้พวกเขาต้องหันหลังกลับหมู่บ้าน คราบเลือดนั้นทุกคนลงความเห็นกันว่าเป็นของหมีร้ายแน่นอน และมันต้องได้รับบาดเจ็บ และทุกคนหวังว่ามันจะไม่บุกเข้าไปในหมู่บ้านอีก และในวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 เวลาประมาณ 10 โมงเช้า ก็ได้เกิดเหตุร้ายขึ้น เมื่อหมีสีน้ำตาลมันได้กลับมาที่หมู่บ้านด้วยความโกรธแค้น และได้ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านของอาเบะมายุ เธอกำลังอยู่บ้านกับหลานสาวชื่อว่าฮาสุมิมิกิโอะ ซึ่งตอนนั้นพวกเธอได้อยู่บ้านกันเพียง2 คน โดยหมีตัวใหญ่ได้ทำร้ายผู้เป็นหลานสาวจนเสียชีวิตในบ้าน จากนั้นมันก็ได้ไล่ทำร้ายอาเบะมายุ เธอพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาจากในบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เธอก็ได้ล้มลง และถูกหมีทำร้ายจนเสียชีวิตเช่นกัน จากนั้นมันได้ดึงร่างของเธอหายเข้าไปในป่า ต่อมาวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 ชาวบ้านจึงรวมตัวกัน เพื่อที่จะตามล่าหมีสีน้ำตาล และค้นหาร่างของอาเบะมายุ ที่หมีได้ลากเข้าไปในป่าก่อนหน้านี้ เมื่อพวกชาวบ้านเข้าป่าก็ได้แยกย้ายกันออกตามหา เมื่อเข้าป่าไปได้ไม่ไกลนัก ชายคนหนึ่งก็ได้พบกับหมีตัวใหญ่ และเขาก็ได้ลั่นไกปืนไปหลายนัดทันทีที่พบตัวมัน แต่ก็ไม่ทราบว่าโดนตัวหมีหรือไม่ เพราะตอนนั้นเขากำลังตกใจในความใหญ่ของมัน แต่มันก็สามารถทำให้หมีร้ายตัวนี้ได้ถอยหลังและวิ่งหนีไปอีกครั้ง หลังจากที่หมีหนีไปแล้ว ชาวบ้านก็ได้สำรวจพื้นที่บริเวณนั้น และพบรอยคราบเลือดแห้งบนหิมะ และที่ใต้บริเวณต้นสนต้นหนึ่ง พวกเขาก็ได้พบศพของอาเบะมายุ เหลือเพียงส่วนหัวและส่วนขาเท่านั้น ซึ่งคาดว่าส่วนอื่นๆหมีตัวนี้ได้กินร่างของเธอไปแล้ว โดยหมีได้ซ่อนส่วนที่เหลือนี้ไว้ใต้หิมะเพื่อพยายามเก็บไว้เป็นอาหาร รวมทั้งเป็นการซ่อนไว้จากพวกสัตว์อื่นๆอีกด้วย ชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อหมีได้ลิ้มรสเนื้อมนุษย์แล้ว มันก็จะกลับมาล่ามนุษย์อีกอย่างแน่นอน ชาวบ้านจึงรวมตัวกันที่ฟาร์มโอตะพร้อมปืน และอาวุธอื่นๆครบมือ และในวันเดียวกันนั้น ประมาณ 2 ทุ่มหมีก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งจริงๆที่ฟาร์มโอตะ แม้ว่าชาวบ้านจะระวังตัวและคาดไว้แล้วว่าหมีจะกลับมา แต่พวกเขาก็ตื่นตระหนก และก็ยังคงหวาดกลัวหมีตัวนี้อยู่ดี แต่ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันใช้ปืนยิงใส่หมี จนมันหลบหนีไปได้อีกครั้ง แต่การหลบหนีของหมีในรอบนี้ มันไม่ได้หนีเข้าไปในป่า แต่มันได้อ้อมกลับมาอีกครั้งในอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน โดยเป็นบ้านของครอบครัวมิโยเกะ โดยบ้านของครอบครัวมิโยเกะ ก็มีคนมาอาศัยและพักที่นี่หลายคน และได้จัดเวรยามเฝ้าอยู่แล้ว แต่ในเวลานั้นก็มีข่าวแจ้งมาว่าหมีมันได้ปรากฏตัวขึ้นที่ฟาร์มโอตะ จึงทำให้เหล่าคนที่เฝ้าเวรยามที่นี่ ได้พากันออกไปช่วยเหลือที่ฟาร์มโอตะกันหมด และซึ่งไม่คาดคิดว่าหมีจะได้กลับย้อนมาที่บ้านของครอบครัวมิโยเกะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีผู้คุ้มกันอยู่ที่นี่เลย ยาโยซึ่งเป็นภรรยาของมิโยเกะ เธอได้ยินเสียงดังอยู่ข้างนอก เธอจึงพยายามจะดูว่ามันคือเสียงของอะไร แต่ทันใดนั้นหมีก็ได้พังหน้าต่างและเข้าไปในบ้านทันทีโดยเข้าไปบริเวณห้องครัว โดยหมีได้ทำร้ายยาโย และคนอื่นในบ้านอีกหลายคน เมื่อเหล่าคนคุ้มกันกลับมา พวกเขารู้ทันทีว่าที่นี่โดนหมีบุกเข้ามาแล้วจนได้ จึงได้รีบช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บ แต่มีผู้คนอีกส่วนหนึ่งที่ยังอยู่ในบ้านพร้อมกับหมี จากนั้นหมีมันได้กลับออกไปทางครัวที่มันเข้ามา พวกเขาจึงได้เข้าสำรวจในบ้าน พบมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บอีกหลายคน คนในหมู่บ้านได้ออกมารวมตัวกันที่โรงเรียน และผู้บาดเจ็บสาหัสได้พักรักษาตัวอยู่ในบ้านของครอบครัวสึจิ ใกล้กับแม่น้ำ และขณะเดียวกัน มิโยเกะยาสุทาโร่และไซโตอิชิโกโร จึงได้เข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่และตำรวจเขตในเมือง มิโยเกะยาสุทาโร่เคยได้ยินว่ามีชายในท้องถิ่นชื่อว่ายามาโมโตะเฮอิคิจิ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการล่าหมี จึงได้ไปเยี่ยมบ้านของเขา และก็ได้พบกับยามาโมโตะและเล่าเรื่องราวในหมู่บ้านให้เขาฟัง และเขาก็แน่ใจว่าหมีตัวนี้เป็นสัตว์กินคนที่น่าสะพรึงกลัว ที่เขาตั้งชื่อเล่นให้ว่า เคซากาเกะโอบิระ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีผู้คนถูกหมีตัวนี้ทำร้ายจนเสียชีวิต โดยเป็นผู้หญิง3 รายในหมู่บ้านใกล้เคียงมาแล้วก่อนหน้านี้ และเขาปฏิเสธคำร้องขอความช่วยเหลือจากมิโยเกะยาสุทาโร่ และให้เหตุผลว่า ตอนนี้เขาไม่มีอาวุธและปืนแล้ว เนื่องจากเขาได้นำมันไปจำนำและซื้อเหล้าดื่มหมดแล้ว วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 มิโยเกะยาสุทาโร่ และไซโตอิชิโกโร พวกเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านซังเคเบสึ และด้วยความเชื่อว่าหมีจะกลับมาอีกครั้ง พวกเขาจึงตัดสินใจรอหมีที่บ้านของมิโยเกะ แต่คืนนั้นผ่านไปโดยไม่มีการโจมตีใดๆ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 ข่าวการปรากฏตัวของหมีในซันเคเบสึไปถึงที่ทำการรัฐบาลฮอกไกโด และอยู่ภายใต้การนำของโฮโบโระ สถานีตำรวจสาขามีการจัดทีมแม่นปืน และอาสาสมัครของทีมรวบรวมมาจากเมืองใกล้เคียง เข้าไปยังหมู่บ้านซังเคเบสึ โดยหัวหน้าสารวัตรสุกะ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการสำนักงานสาขา ร่วมเดินทางไปด้วย ภายในวันนั้น กลยุทธ์การดักซุ่มรอหมีในหมู่บ้านก็เกิดขึ้น นำโดยทีมสไนเปอร์ 6 คน ซึ่งตอนนี้รวมยามาโมโตะเฮอิคิจิ ที่มาอย่างไม่เต็มใจ หลังจากที่เคยถูกเชิญมาช่วยก่อนหน้านี้แต่เขาปฏิเสธ และดูเหมือนว่าวันนี้แผนจะล้มเหลว เพราะไร้วี่แววของหมีร้ายจอมฉลาดตัวนี้ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 เมื่อรุ่งสาง ทีมเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปตรวจตราบริเวณบ้าน ที่หมีได้เข้าไปรื้อค้นบ้าน และได้ทำลายบ้านไปแล้วอย่างน้อย 8 หลัง แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครพบมันอีก กัปตันตำรวจชุกะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา ด้วยการเริ่มค้นหาหมีจากหมู่บ้านด้านนอก เนื่องจากขณะนี้มีทหารติดอาวุธ 60 คน จึงตัดสินใจว่าควรล่าหมีในภูเขาที่อยู่รอบๆหมู่บ้าน ในคืนนั้น มือปืนคนหนึ่งที่ซุ่มอยู่บริเวณสะพาน คิดว่าเขาเห็นเงาของอะไรบางอย่างในป่าฝั่งตรงข้ามสะพาน มือปืนจึงพยายามร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาจึงเปิดฉากยิงไปที่เงานั้นทันที และเงานั้นก็ได้หายเข้าป่าไป พวกเขาคิดว่านั่นอาจจะเป็นหมีร้ายแน่นอน ต่อมาวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมงานได้สำรวจฝั่งตรงข้ามสะพาน และพบรอยเท้าหมี และยังพบรอยเลือดอยู่ที่นั่นอีกด้วย พวกเขาจึงตัดสินใจว่า นี่เป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดในการตามล่า และฆ่าหมี ยามาโมโตะและอิเคดะคาเมจิโร่ พวกเขาออกเดินทางตามหมีทันที ยามาโมโตะเฮอิคิจิ ซึ่งเป็นคนคุ้นเคยกับพฤติกรรมของหมีตัวนี้ เพราะเขาเคยล่ามันมาก่อน โดยพวกเขาตัดสินใจออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อนทีมชุดใหญ่ และในที่สุด เขาก็เห็นหมีนอนอยู่ใต้ต้นโอ๊กญี่ปุ่น และดูเหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้จริงๆ เมื่อเข้าไปใกล้หมีในระยะ 20 เมตร เขาก็เปิดฉากยิง กระสุนโดนเข้าที่บริเวณหน้าผาก และหน้าอกของหมีอย่างจัง ทำให้มันบาดเจ็บสาหัส และในที่สุดหมีก็ถูกฆ่าตาย เมื่อวัดขนาดของหมีแล้ว มันเป็นหมีสีน้ำตาลตัวผู้ สูง 8.9 ฟุต หรือประมาณเกือบๆ 3 เมตร มีน้ำหนัก 750 ปอนด์ หรือประมาณเกือบๆ 350 กิโลกรัม มีสีน้ำตาลปนสีทอง หัวของมันมีขนาดใหญ่ โดยมีอายุประมาณ 8 ปี มีการชันสูตรพลิกศพหมีตัวนี้ โดยพบเหยื่อบางส่วนอยู่ในท้องของมัน ว่ากันว่าชาวบ้านได้ชำแหละหมีตัวนี้ นำเนื้อมันไปทำอาหารกินเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับเหยื่อที่ถูกมันกินไป ในขณะที่กะโหลกและขนของหมีบางส่วนถูกเก็บไว้ แต่ต่อมามันก็สูญหายไป
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ